สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY มีของเจ๋งๆมานำเสนออีกแล้ว นั่นเป็นรถหรูนะครับผมจากค่าย BENLEY นะครับผม เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนนะครับผมสี่ที่นั่งนะครับผม ก็สามารถนั่งได้หมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเมียน้องเมีย หรือแม้แต่กิ๊กนะครับผมก็สามารถนั่งได้เลยนะครับผม อันนี้พูดเล่นนะ ก็ยังไงคันนี้นะเป็นสเกลหนึ่งต่ออ่าประมาณหนึ่งต่อสิบสองนะครับ ซึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นสเกลที่สวยงามคันใหญ่ใช้ได้ พร้อมกับจอยนะครับผม จอยสติ๊กนะครับจอยสติ๊กนี่เป็นการปฏิวัติวงการของเล่นเลยนะในในแง่ของรถบังคับเนี่ยนะครับผม ก็ตัวนี้เขาจะคล้ายๆของจอยเกมนะครับผมซึ่งเขาจะให้อรรถรสที่ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะ ตั้งแต่ผมขายของมาเนี่ย ผมไม่เคยเจอจอยอ่าบังคับที่ ที่มันแปลกตาแล้วก็ดูน่าเล่นได้ขนาดนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นรถที่วิ่งได้จริงนะครับ สังเกตดูนะ มีดิสเบรกด้วยนะครับผม แล้วก็มีไฟหน้านะครับผม แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาลองแกะแล้วลองวิ่งกันดูเลยนะครับ let's go และแล้วเราก็แกะออกมาแล้วนะครับผม นี่ นอกจากนั้นนะเขายังแถมที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมกระถางชาร์จให้ด้วยนะ คือผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผม นี่ หลังจากแกะมาแล้วก็จะได้หน้าตาหล่อเหลาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวที่ชาร์จอ่าที่เล่นนะครับผม นี่ ว้าว มีไฟด้วยครับผม มีไฟ แอล อี ดี ด้วยตัวจอยโยกนะครับ เวลาเราโยกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ถอยหลังนะครับ นี่ถอยหลังนี้ นี่นะครับ เนี่ยเลี้ยวซ้ายขวา เนี่ยซ้ายขวาแบบนี้นะครับ เนี่ยเดินหน้า เนี่ยถอยหลัง เดินหน้า แล้วก็ประตูนี่เราสามารถปิดเปิดได้นะ แบบนี้นะครับ สามารถปิดเปิดได้ครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ตรงรีโมทนะเขาจะมีปุ่มในการตั้งไจโรนะครับผม สมมุติเวลาเรายกนะ ดูนะ ไม่ได้สัมผัสพื้นเลยนะ นี่ นี่ ถอยหลัง นี่เดินหน้าเลี้ยวซ้าย นี่ ขวา ซ้าย ขวา นี่ ว้าว สุดยอดอ่ะ นี่นวัตกรรมใหม่เลยนะครับ นี่ยกเดินหน้านะครับ ก็จบการรีวิวไปแล้วนะครับผมสำหรับของ BENLEY นะครับผม BENLEY เปิดประทุนนะครับ วันนี้ถือว่า ใครพลาดอยู่นี่บอกได้เลยว่าเสียใจแน่ๆครับเพราะสินค้ามีจำกัดมากๆครับผม ยังไงรีบโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับผม แน่นอนครับผม ตามธรรมเนียมนะครับ จาก ตุ้ย MADTOY วันนี้นะครับผม แน่นอน วันนี้เรามีผู้โชคดีนะครับ คนแรกในประเทศไทยอีกแล้วนะครับ ที่เป็นเจ้าของ BENLEY นะครับผม BENLEY นำเข้านะครับ สินค้าลิขสิทธิ์แท้นะครับผม ก็ วันนี้นะครับผมเจ้าของคนแรกในเมืองไทยเนี่ย เขาไม่ได้ซื้อแค่คันเดียวนะ นี่วันนี้นะครับผมเขาโชว์ใจป้ำนะครับผม เขาซื้อจัดไปเลยสองคันครับผมเพราะเขาชอบสองสีนะครับ มีสีดำ แล้วก็สีเอ่อเป็นสีแนวฟ้าออกม่วงนะครับผมเป็นสี limited นะครับผมที่ BENLEY เขาทำมาจำกัดจำนวนเท่านั้นนะครับผม สำหรับจอยรถมีจอยพวงมาลัยจอยสติ๊กแบบในเกมแบบนี้นะครับ หายากมากๆเขาก็พอเจอปั๊บเขาก็รีบจัดทันทีนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์ขอเปิดตัวลูกค้า MADTOY ณ บัดนี้ปัมปัมปัม สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดี ชื่อเบลครับ
คุณเบลนะครับผม คุณเบลอ่า รู้จัก MADTOY จากที่ไหนครับ ใน YouTube นะครับ แล้วก็อ่า วันนี้ทำไมถึงตัดสินใจซื้อ BENLEY ครับ ถอย BENLEY ครับวันนี้
เออ ชอบครับชอบตรงดีไซน์ครับแล้วก็มันที่บังคับมันแปลกใหม่ดีด้วยครับ
อืม ไฮไลท์จุดเด่นเลยคือที่บังคับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็รูปทรงรถอะไรเงี้ยประตูเปิดได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาคุ้มค่าครับ
อืม คุ้มค่า แล้วก็เอ่อรู้จัก MADTOY เนี่ยจากที่ไหนครับ
เออใน YouTube ครับ
อ๋อ จากใน YouTube นะครับผม
ครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมทุกๆคนก็จะรู้จัก MADTOY จากทาง YouTube นะครับ แสดงว่า YouTube นี่ทำให้เราได้เพื่อนใหม่ได้อะไรเยอะแยะเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ที่อ่าเขาซื้อไปสองคันนะครับผมก็ถ้างั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถเจ๋งๆเนี้ยต้องซื้อที่ไหนครับ
MADTOY ครับ
โอ้โห
ถ้าคิดจะซื้อต้องนึกถึง MADTOY ครับ
โอ้โห ขอบคุณมากๆครับผม ก็เห็นไหมครับผม นี่ก็เป็นเสียงจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของเล่นเด็ดๆเจ๋งๆนี้นะ อย่าพลาดห้ามพลาด ไม่ต้องลังเลครับผม รีบโทรสั่งซื้อกิงกังมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด นะครับ ย้ำนะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมทอย ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับผม ยังไง ผมตุ้ย MADTOY และหนุ่มใจป้ำผู้ที่เป็นเจ้าของ BENLEY ถึงสองคันวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไงวันนี้ขอตัวลาก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับครับ
ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด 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 เล่นเป็นทีมเลยนะครับผมก็รับรองได้ว่าถูกใจแน่ๆนะครับผมก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถดิฟเท่ๆอย่างเงี้ยต้องซื้อที่ไหนครับผม
แมททอยครับ
แมดทอยครับ
โอ้โห
ที่กรุงเทพกรีฑาซอยสี่เอสี่
สี่สิบเก้าครับ
เอสี่
สี่สิบเก้าครับ <laughs> โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับผมถ้าเกิดว่าท่านใดเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่ดูอยู่นะครับและอยากได้รถเจ๋งๆนะครับผมแบบ